สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการ เลื่อยท่อนไม้สักทอง แปรรูปมาเป็นไม้สักทองหน้าหกกันนะครับผมดูครับทุกคน ไม้นี่ท่อนใหญ่มากเลยนะครับ กรณีที่เราจะเอามาแปรรูปเป็นไม้หน้าใหญ่ ๆ ก็คืออย่างเช่นหน้าหกเนี่ยครับเขาต้องเลือกต้น ไม้สักที่จะขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ทุกคนดูครับ <laughs> อย่างใหญ่ครับต้นนี้ก็เลย น่าจะได้หน้าหกนะครับผมต้นนี้นี่ หน้าหกเนี่ย อันนี้น่าจะเอาไปทำตัวเป็นพื้นนะครับผมไม้พื้นนะครับผม ตัดมาทำไม้พื้นมีออเดอร์เข้ามาแล้วนี่ครับผม ดูครับมาเดี๋ยวมาดู นี่ครับมาดูฝั่งนี้กันอีกทีดีกว่านี่อันดับแรกก็นี่ครับเขาก็จะเลื่อยใส ด้านข้างออกนี่ครับให้เป็นเรียบๆแบบนี้ คนเลื่อยทั้งสองคนเนี่ย ต้องมีประสบการณ์ดีๆนะครับผมถ้าเลื่อยไม่ดีนี่คืออาจจะทำให้ไม้เสียได้นะครับผม นี่ครับ เขาก็จะ เลื่อยเอาไม้ ฝั่งด้านข้างออกก่อนนะครับผม ก็คือออกทั้งสองฝั่งเลยฝั่งนี้ออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเอาฝั่งด้านข้างนี้ออกอีกทีหนึ่งครับผม นี่ครับ ไม้ท่อนอย่างใหญ่ครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อไม้กันนะทุกคนว่าเนื้อไม้ท่อนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ผมว่า เนื้อไม้ค่อนข้างดีค่อนข้างแก่เลยนะครับผม ดูจากไอ้สีตรงหัวตัดเมื่อกี้ละออกสีน้ำตาลไม่มีแบบรูไม่มีแมลงอะไรเจาะเลยครับ เนื้อไม้นี่ตันเลยนะครับผมหัวท้ายนะที่ดูมานะครับเดี๋ยวมาดูข้างในว่า จะมี สอดไส้หรือแมลงอะไรเข้าไปหรือเปล่านะครับโอ้โห ทุกคน ไม้ค่อนข้างสวยครับทุกคนดูครับโอ้โหนี่ครับเป็นสีน้ำตาลเลยครับดูแก่นมันนะครับผมนี่ครับแก่นมัน ไอ้ขาวๆก็คือน่าจะเป็น ปีมันนะครับที่เขาเรียกกันเนาะสีน้ำตาลเขาเรียกว่าแก่นมัน นี่ ไม้ ขนาดเนี้ยผมว่า มีก็คือ20 ปีขึ้นไปนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ไปนับวงมันนะครับผม <laughs> แต่ว่าถ้าดูจากสายตาแล้วครับเป็นไม้ใหญ่ขนาดนี้ต้องประมาณ20 ปีขึ้นไป นี่ครับผมพอเขา ตัดด้านข้างสองฝั่งอีกแล้วเดี๋ยวมาดูเลื่อยด้านข้างออกอีกด้านหนึ่งนะครับผมนี่ ลงไม้ของน้านะครับผมเพราะว่าอันนี้เป็นที่จังหวัดแพร่นะครับเขาก็จะมี ทำโรงเนี่ยอันนี้เป็นถูกกฎหมายนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวมาดู เอา ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งออกก่อน นี่ แล้วนี่ออกด้านนี้ครับผม เริ่มเฉือนออกละ นี่ครับ อันนี้เฉือนออก นี่ ฝีมือครับผมคนเลื่อยไม้ครับต้องมีฝีมือต้องมีประสบการณ์ ไม่งั้นเนี่ยทำให้ไม้เสียหมดครับผมพอไม้ดีๆเนี่ยเดี๋ยวถ้าเลื่อยไม่เป็นเนี่ย <laughs> อาจทำให้ ได้ไม้ ไม่คุ้มค่าครับผม นี่ครับผม เรียบ เฉือนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว มาดูครับผมน่าจะเลื่อยเป็นแผ่นแรกขึ้นมาแล้วไม้หน้าหก เดี๋ยวรอดูกันนะครับทุกคน มาละ เดี๋ยวมาดูแผ่นแรกกันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่ครับผม ครับไม้หนาขนาดนี้ทำเป็นไม้พื้นครับผมทุกคนถ้าเป็นไม้ฝาจะบางกว่านี้อีกครึ่งหนึ่งนะครับผมนี่ครับผม นี่ เดี๋ยวมาดูเนื้อไม้กันอีกทีเนาะตอนที่เลื่อยออกมาครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมว่าเนื้อไม้ท่อนนี้สวยนะครับดูครับไม่มีอะไรโอ้โหทุกคน สวยๆนะครับผมแบบ ไม่มีแมลงเจาะหรืออะไรเลยนะครับดูครับโอ้โห แผ่นนี้ ผมว่ายังไม่ได้ครับผมถ้าเอาไว้อย่างนี้แล้วคือยังไม่ได้ ไม้ต้องคัดเกรดด้วยนะครับผม น่าจะตกเหลี่ยมเป็นนิดนึง ผมว่าแผ่นนี้แหละเริ่มได้แล้ว น่าจะเป็นแผ่นแรกที่เริ่มได้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าทุกคนว่าท่อนนี้จะได้ไม้กี่แผ่นนะครับผม อันนั้นเราตัดไปก่อนเนาะแผ่นแรกก็คือน่าจะตกเกรดไปแผ่นนี้น่าจะสมบูรณ์แล้วได้เหลี่ยมครบทุกมุมเราสมบูรณ์แบบครับผมเดี๋ยวมาดูเนื้อไม้แผ่นนี้กันครับผม โอ้โหทุกคนดูครับโอ้โหแบบแก่นเต็มเต็มแผ่นเลยครับทุกคน <laughs> ดูครับโอ้โหดูครับสีน้ำตาลเต็มแผ่นเลยมีนิดเดียวที่เป็นขอบสีขาวนี่ครับนี่ครับได้ขนาดละนี่น่าจะเป็นเกรด A เลยนะครับทุกคนนี่ครับพอได้ขนาดปุ๊บเนี่ยก็จะยกมาไว้ฝั่งนี้อันนี้ได้1แผ่นแล้วนะครับทุกคน มาเดี๋ยวมาดูแผ่นที่2กันครับผม นี่มาละอันนี้แผ่นที่2มาละ ดูแผ่นที่2กันสิว่าจะเป็นยังไงบ้าง ผมว่าไม้ท่อนเนี้ย เนื้อดี ดีเลยอ่ะ คือแบบได้แกนเต็มๆเลยครับผมดูจากสีแล้ว หนึ่งแผ่นที่2มาแล้วครับนี่ครับโหยังสวยงามเหมือนเดิมครับทุกคน ไม่มีรอยอะไรเลยแมลงเจาะหรืออะไรไม่มีเลยครับเนื้อนี่ตันกริบเลยครับทุกคนโอ้ ไม้ท่อนนี้นี่สุดยอดจริงๆเลย ดูครับทุกคน แบบ ได้แกนมาเต็มๆแล้วครับทุกคน ดูจากสีก็รู้ เรียบร้อยไป 2 แล้วครับผม มาดูแผ่นที่ 3 กันครับ นี่แผ่นที่ 3 ผมว่า 1 2 3 4 เนี่ย น่าจะโอเคเลยครับผม นี่แผ่นที่ 3ผมว่าน่าจะได้ 4 ถึง 5 แผ่นนะครับผม อันนี้แผ่นที่ 3 ผมว่าแผ่นที่ 3 ก็โอเค เกรดดีเลย แผ่นที่ 3 ก็ได้แกนเป็นเต็มๆเลยผมว่านะ ถ้าดูจากขนาดไม้นี่ครับ โอ้โห ทุกคนดูครับ นี่แผ่นที่ 3นะดูครับ โอ้โห เนื้อไม้ดูครับทุกคน นี่ครับ มีติดขามานิดเดียวนอกนั้นเป็นแกนๆเต็มๆเลย นี่ครับ เกรด A ได้มา 3 แผ่นแล้ว นี่ ได้มา 3 แผ่น ผมว่า 4 แผ่น 4 แผ่นนี้เกรด A เน้นๆเลยครับผม มาดูแผ่นที่ 4 กันครับผม มาละ ดูซิว่าแผ่นที่ 4 จะเป็นยังไงบ้าง มาละ นี่ครับ นี่ครับแผ่นที่ 4 ผมว่า 4 แผ่นในเกรด A เต็มๆเลย เผลอๆได้แผ่นที่ 5 ด้วยซ้ำไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูแผ่นที่ 4 กันก่อน นี่ โอเค นี่ครับโหแผ่นที่ 4 ก็โหนี่ครับแกนเต็มๆเลย มีสีขาวขอบนิดเดียวเองนี่ครับ อันนี้ได้ 4 แผ่นแล้วนะครับทุกคน 4 แผ่นเกรด A นะครับผม มาดูครับว่าแผ่นที่ 5 นี่จะได้เป็นเกรด A หรือเปล่า ผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับผม ถ้าไม่ได้ก็ตกเหลี่ยมนิดหน่อยครับ มาดูแผ่นที่ 5 แผ่นสุดท้ายผมว่า มาดูกันครับ ว่าจะได้ไหม5 แผ่นท่อนนี้ หน้า 6 จะได้ 5 แผ่นไหม เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูการเลื่อยเข้ามาก่อนผมว่าได้ แผ่นที่ 5 นี่ได้ครับผมว่าน่าจะได้อยู่ แต่แผ่นสุดท้ายเนี่ย มันอาจจะมีติดขาวมามากหน่อยนึง แต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่ครับผมว่านะ มาดูก่อน โอ้โห ดูครับทุกคน นี่ครับ ก็สวยไปอีกแบบนะครับทุกคน นี่ได้ครับ ได้ 5 แผ่นครับผม ต้นนี้เกรด A 5 แผ่น แผ่นสุดท้ายน่าจะติดขาวนิดนึงแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่ครับผม นะการ เลื่อยแปรรูปไม้ท่อนใหญ่ๆเป็นไม้หน้า 6 นะครับทุกคน ได้ 1 ท่อนเนี่ยได้มา5 แผ่นเกรด A เลยนี่ครับผมลายไม้สวยๆแล้วครับทุกคนดูครับ ไม่มีตำหนิเลยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีแมลงจงแมลงเจาะอะไรเลยดูครับทุกคนโอ้ลายแบบ นี่ครับไม้แน่นๆเลยครับทุกคนดูครับดู นี่ครับไม่มี รอยอะไรเลยครับดูครับเป็นไม้เน้นๆแก่นๆเลยนะครับทุกคนโอ้โหท่อนนี้นี่ไม้นี่เกรด A ไม้นี่เนื้อไม้นี่สุดยอดเลยครับทุกคนนี่ครับโอเคครับทุกคน นี่ครับพาให้ดูนะครับผมไปแล้วครับผมทุกคนสวัสดีครับ